สหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย ภาคีเครือข่าย พี่น้องเกษตรกรและผู้เข้าร่วม งานทุกท่าน กับผมนายโยธินทองเนื้อแข็ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตพื้นที่อำเภอกระแสสินธุ์ รู้สึกยินดีและขอขอบคุณที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในการจัดกิจกรรม ความเข้าใจและทักษะปฏิบัติของผู้ตรวจวัดประมูลมูลค่าต้นไม้ และคาร์บอนเครดิต และการขอรับรองมาตรฐาน ที ซี วี ในระบบทวิภาคี ในกระบวนการเรียนรู้ เร่งการมีส่วนร่วมเกิดพลังคน พลังสังคม พลังแห่งการสร้างสรรค์ทั่วทั้ง สิบหก อำเภอ เพื่อทำทำการตรวจวัดประเมินมูลค่าต้นไม้และคาร์บอนเครดิต และร่วมกับร่วมกันขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี และการจัดการสิ่งแวดล้อม การขับเคลื่อนการประเมินมูลค่าต้นไม้และคาร์บอนเครดิต ถือเป็นโครงการที่ช่วยให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือที่ภาษาอังกฤษว่า carbon footprint นะครับ และฝั่งดูดซับหรือผู้กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ในรูปแบบเกษตรกรรมหรือภาคต้นไม้ วงเล็บคาร์บอนเครดิต และยังช่วยส่งเสริมการปลูกต้นไม้ การอนุรักษ์ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ดินน้ำป่าให้มีความสมบูรณ์จากภาคเกษตรกรรม ที่เป็นรูปแบบเกษตรกรรมยั่งยืน รวมถึงสร้างรายได้เศรษฐกิจครัวเรือน เศรษฐกิจชุมชน จากผู้ปลูกต้นไม้ และทำสงขลาให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ศูนย์ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมไทยบ้านภูริตา และสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนสงขลา และเครือข่ายภาคีขับเคลื่อนเป็นกิจกรรมที่สร้างความยั่งยืน และมีกระบวนการแบบครบห่วงโซ่ ภาคีที่เชื่อมโยงนวัตกรรมโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งด้วยกลไก เอส ดี จี เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้กับการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามคติพจน์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานอบรมประเมินมูลค่าและคุณค่าต้นไม้ เพื่อใช้เป็นหลักประกันเพื่อขายคาร์บอนเครดิต และการขอรับรองมาตรฐาน ที ซี วี เอส ดี จี พี จี เอส ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ดังที่คาดหวังทุกประการ ขอบคุณครับ
ถ้าจะขายลงเลื่อยควรจะขายเท่าไหร่ แล้วก็ขณะเดียวกันแต่จะมีค่าคาร์บอนเก็บอยู่เท่าไหร่ รู้หมดครับสูตรง่ายๆคำนวณเป็นคำนวณถูกแล้วก็พอเรียนรู้เรื่องการคำนวณสูตรเสร็จปุ๊บก็หลังจากนั้นก็เอาลงสูตรเข้า เข้ามือถือ พอเข้ามือถือมันก็จะมาเก็บอยู่ในระบบของกระแสสินทั้งหมดเลย ตอนนี้ถ้าสถิติต้นไม้ของสงขลาเนี่ย มันเข้าสู่ระบบประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าต้น อยู่ในระบบของของแพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะเห็นเป็นปริมาณของเนื้อไม้ที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าลูกบาศก์เมตร ถือว่าอย่างน้อยให้รู้ว่ากระแสสินมีต้นตาลกี่ต้นจะมีค่าคาร์บอนเท่าไหร่เนี่ยมันต้องใช้กระบวนการลงพื้นที่และเรียนรู้กันแล้วก็ไปตรวจวัดตรวจวัดต้องข้อมูลลงมาลงในระบบทำความเข้าใจกระบวนการแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็ให้มีส่วนร่วมมากที่สุด บทบาทใครบทบาทมันแล้วก็มาเชื่อมต่อกันเพื่อให้ให้มันมีความเข้มแข็งกันนะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันเขาเรียกวันดีเดย์ ดีเดย์ของการรับรองมาตรฐาน ที ซี บี รอบแรกที่สิงหนคร ประมาณสี่อำเภอหลัก วาระพิจารณาสี่อำเภอหลักนั้นหมายความว่าจะต้องเอาอำเภอระโนดอำเภอสทิงพระอำเภอสิงหนครและนาหม่อมเข้าไปสู่กระบวนการรับรองและทำสัญญาซื้อขายทันทีเลยและหลังจากนั้นจะเป็นวันที่สิบสี่ สิบสี่ก็จะเป็นอำเภอสะเดาอำเภอคลองไอโคงเพราะฉะนั้นกระแสสินอาจจะทันรอบสอง ส่วนการตรวจสอบจะผ่านกี่แปลงกี่ต้นนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นคือกระบวนการต้องเข้มข้นหน่อยนะครับเราสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าในพื้นที่ไม่มีผู้นำการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมา เพราะการลุกขึ้นมาของผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรม เรากำลังสร้างให้พวกเราเป็นนวัตกรในการคิดในการรู้จักเรื่องของนโยบายในการรู้จัก คิดโครงการขึ้นเองในภาคประชาชนที่จะไม่รอหน่วยงานภาคีภาครัฐตามศาสตร์พระราชาเนี่ยพระองค์ท่านพูดเสมอนะครับว่าเราไม่ยึดติดตำราเพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งอย่างที่ท่านสจพูดเมื่อกี้พื้นที่เป็นตัวตั้งหมายความว่าถ้ากระแสสินเนี่ยจะพัฒนาบ้านของเราเองเนี่ยจะทำยังไงสู่ความยั่งยืนนั่นหมายความว่าต้องมาจากภูมิรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสภาพภูมิสังคมที่อยู่ในกระแสสินทั้งหมด ให้แค่มีระบบการเชื่อมโยงของเครือข่ายจะเป็นที่บ้านใครคนใดคนหนึ่งได้เป็นสำนักงานแล้วก็ให้องค์ความรู้และต่อไปกระแสสินเนี่ยจะเชื่อมโยงจากหนึ่งตลาดอบจ ที่จะนำพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำผลผลิตไปขายได้จะต้องเป็นเอาเลทด้วยเอาเลทว่าด้วยการซื้อขายการแปรรูปการให้องค์ความรู้ต่างๆรวมถึงการซื้อขายคาร์บอนกันนะครับอันนี้คือกระบวนการที่จะเดินในอนาคตนะครับโอเคให้ดูเรื่องวิดีทัศน์ของสหพันธ์ที่เขาทำกันทั้งประเทศและมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราที่จะเดินเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับ
ไมค์ ภิรมย์พร ศิลปินมากความสามารถกับบทบาทที่ดำเนินรอยตามคำสอนพ่อด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
รวงข้าวสวาย หัวใจสว่างกลางฝน จะรวยจะจน ก็ยังมีข้าวพอ กิน ก็จะกลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอนมาทำแล้วเราก็อยากเหมือนกับว่าสร้างเป็นอาชีพให้ชาวบ้านให้คนชุมชนได้เห็นว่า ผมก็เป็นนักร้องนะแต่ว่าวันนี้ผมเองผมก็ไม่ได้ยึดติดเรื่องอาชีพของความหรูหราแต่ผมก็ยังสามารถที่จะเดินลงมาเหยียบโคลน ในนาได้เหมือนเดิมผมเองอยากจะทำตรงนี้เพื่อให้ได้รู้ว่าจริงแล้วการทำเกษตรถ้าเราใส่ใจถ้าเรามีความอดทนถ้ามีใจรักถ้าเรามุ่งมั่นนะครับผมว่า แน่นอน นะมันต้องประสบความสำเร็จสักวันอย่าทิ้งอย่าท้อพ่อเคยพูดให้ได้ยิน พลังแผ่นดินเปลี่ยนเป็นต้นข้าวเต็มรู
การจัดตั้งสหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย ถือเป็นความร่วมมือของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศที่ต้องการขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรของเกษตรกรอินทรีย์ ให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ มีมาตรฐานระดับสากล ใช้กลไกการตลาดนำการผลิต ให้ความช่วยเหลือเครือข่ายในด้านต่างๆ ตลอดจนเป็นสถาบันเกษตรอินทรีย์ที่พึ่งให้กับเกษตรกรตามแนวทางพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต
ผมดรอนุรักษ์เรืองรอบนะครับเลขาธิการสหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย สหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนก็ เราเป็นเจ้าภาพในระดับประเทศในการขับเคลื่อนการพัฒนามาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เอส ดี จี พี จี เอส ซึ่งเป็นการ ขับเคลื่อนโดยใช้แนวนโยบายของเศรษฐกิจพอเพียง และก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางของสหประชาชาติ แล้วก็การขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์เกษตรกรรมยั่งยืนของรัฐบาลไทยนะครับเมื่อท่านมีใจพร้อมเราต้องการใจครับเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยท่านแต่ใจท่านพร้อม ไปร่วมพัฒนาประเทศต่อไปนะครับพัฒนาเกษตรอินทรีย์ต่อไป
เพราะเหล่าเกษตรกรมีหัวใจอินทรีย์ที่เข้มแข็ง สหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย พร้อมเป็นองค์กรที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรอินทรีย์ทุกคนทุกที่ของประเทศไทย
นะครับแต่ความโชคดีวันนี้พอมันมีเรื่องของคาร์บอนเครดิตเข้ามาเนี่ยมันถือว่าเป็นโบนัสเพราะมันขายได้ปีละครั้งถ้าโบนัสเนี้ยมันเป็นก้อนใหญ่ที่เรามีต้นตาลเยอะๆมีต้นไม้ที่เราปลูกไว้เยอะๆเนี่ยก็แสดงเงินเหล่านั้นสามารถไปต่อยอดปีต่อไปอยากจะได้รถไปดาวน์รถหรือว่าอยากจะต่อเติมไปเกษตรของเราอยากได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์อยากได้นู้นได้เนี่ยก็สามารถจัดการตัวเองด้วยกระบวนการพึ่งพาตนเองโดยที่ไม่รอจากการช่วยเหลือจาก ภาครัฐหรือภาคอื่นๆที่เขาต้องมีลำดับขั้นตอนเรื่องของนโยบายและเรื่องของแผนงานของปีต่อปีตรงนั้นคือถ้าเรารู้สึกขึ้นมาอย่างนี้จะทำให้พวกเรามีความเข้มแข็งและก็ภาครัฐยินดีเข้าหนุนเสริมผมมั่นใจว่าอบจเองเนี่ยก็เห็นความตั้งใจของพี่น้องพวกเราทั้งสิบอำเภอเนี่ยก็มาให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะเป็นท่านคุณนายนะครับหรือพี่ปีชัยเนี่ยอยู่เคียงข้างตลอดก็เห็นความตั้งใจว่าความเข้มแข็งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกเราลุกขึ้นจัดการและเปลี่ยนแปลงมันเสียเป็นไม้ไผ่เป็นกระถินเทพาเป็นหมอกานีเนี่ยเป็นพืชที่โตเร็วก็ให้คาร์บอนสูงสุดด้วยก็เอาพืชเหล่านี้มา นะครับไม่ต้องไปปลูกตะเคียนทองนะมันใช้เวลานานเอาพืชใกล้ๆอย่างไม้ไผ่สามปีวัดคาร์บอนได้ก็จบละ ให้ไม้ไม้ไผ่มันเต็มอนูเลยครับพอไม้ไผ่เต็มอนูเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมและไม้ไผ่สามารถมาสู่กระบวนการแปรรูปได้ที่ที่ในวีทัศน์เองเนี่ย มันจะเกี่ยวอะไรกับคาร์บอนเครดิตเพราะคือก่อนที่มาที่ไปคาร์บอนเครดิตก็คือเราพูดกันวันนี้คือเอามาจากภาคเกษตรกรรมหรือคนปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นคนปลูกต้นไม้เองก็คือเกษตรกรนี่แหละเชื่อมโยงกับหลายๆกระทรวงเหล่านี้มันก็จะเป็นบทบาทที่จะมีมีจุดเป็นมีมีเขาเรียกว่ามีบทบาทของการบริหารที่จะเชื่อมโยงกับหน่วยงานหลักๆได้นะครับเพราะฉะนั้นคือสมาพันธ์เนี่ยก็ตั้งไปทั่วประเทศแล้วทั้งหมดหกสิบสามสมาพันธ์ ขับเคลื่อนกันให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดเป้าหมายอยู่ประมาณสองปีเพื่อจะพาพี่น้องไปทั้งเกษตรอินทรีย์ทั้งเกษตรกรรมแล้วก็เรื่องของคาร์บอนและหลายๆเรื่องนะครับภาคใต้ตั้งไปทั้งหมดสิบสองสมาพันธ์ก็จะเหลือภูเก็ตกับระนองตั้งได้ก่อนเหลือเชื่อไหมครับ กรุงเทพไม่มีพื้นที่เกษตรเลยแต่กรุงเทพตั้งสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเขาใช้วิธีการรวมคนของการปลูกผักยกแคร่ผักยกแคร่ทั้งหมดมารวมเป็นสมาพันธ์เลยผักยกแคร่นี้ทั้งหมดจะต้องแบ่งโซนการผลิตใครจะส่งท็อปใครจะส่งโลตัสใครส่งอะไรมานั่งคุยกันเป็นกระบวนการแล้วก็ทำมาตรฐานให้ได้แล้วก็เชื่อมโยงกลไกทางการตลาดโดยประกาศตั้งเป็นตลาดเกษตรอินทรีย์ตลาดกลางแห่งแรกของประเทศไทยอยู่ที่ ท้ายเกาะที่ปทุมธานีนั่นคือสมาพันธ์เองเราใช้กลไกเขาเรียกว่า เอส ดี จี เอส ดี จี ก็คือกระบวนการพัฒนาที่ยั่งยืนสิบเจ็ดเป้าหมายนะครับก็คือไอ้ตัวสิบเจ็ดเป้าหมายเองเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาที่โลกในองค์การสหประชาชาติเนี่ยร่วมกันคิดร่วมกันมาพัฒนาที่ก็คือการ การมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นตัวหลักประกันประกันคุณภาพประกันมาตรฐานว่าถ้าเรามีเกิดการมีส่วนร่วมจะทำเรื่องเกษตรเนี่ย มันมีเป้าหมายสิบเจ็ดข้อ ทำยังไงให้เกษตรศิลป์เนี่ยทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่เกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ย จนจนแบบจนแจกๆใช่ไหมจนไม่มีอะไรกินมันไม่ใช่คือมันอยู่ด้วยกันคือมันมีเรทของแต่ละคนเนี่ยคือมันต้องต้องต้องดูด้วยคนไหนที่ยังยังตกสำรวจตกกระบวนก็ดึงขึ้นมา กลุ่มไหนที่ยังมีองค์ความรู้น้อยก็ส่งเสริมขึ้นไปคนไหนที่ยังใช้การเผาตอซังอยู่เนี่ยก็ต้องปรับกระบวนความคิด mindset ใหม่คนไหนที่ยังไม่รู้คุณค่าของต้นไม้ก็ต้องมาคุยกันใหม่คนไหนยังฉีดเคมีเรี่ยราดลงไปในแปลงผักแล้วเอามาขายเพื่อนเนี่ยต้องมาคุยกันใหม่ทั้งหมดเพื่อนำสู่การพัฒนาทั้งสิบเจ็ดเป้าหมายได้โดยคนกระแสสินนะครับเรียกว่าถ้ามีส่วนร่วมเมื่อไหร่กระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้นทุกมิติทุกกระบวนการมันทำให้พละกำลังมันจะเกิดขึ้นได้เร็ววิธี เวทีพวกนี้ในการรับรองเราก็ไม่มีงบประมาณนะครับรับรองมาตรฐานคาร์บอนสี่อำเภอเนี่ยเราให้อำเภอเนี่ยถ้าไปกันขอปิ่นโตห้าเถา ไปช่วยกันแล้วเดี๋ยวก็เราช่วยกันน้ำไอ้กาแฟกาแฟผมออกให้ขนมเบรกผมออกให้เนี่ยก็ไปช่วยกันให้พวกเราเดินขบวนนี้เดินได้แต่ถ้าไปแล้วในนั่งอดน้ำก็ไม่มีกินแล้วเดินทางไม่ได้ค่าน้ำมันรถแล้วอะไรเงี้ยมันมันมันก็ต้องอย่างน้อยเราช่วยได้เราก็ช่วยเลยเป็นกระบวนการที่ อำเภอหนึ่งเนี่ยเอาไปคนละห้าเถาห้าเถาไปรวมกันสิบอำเภอก็ห้าสิบเถาก็พอได้กินแล้วตัวคาร์บอนเครดิตคือการทำบุญ เรากำลังจะทำบุญกับทำบุญเพื่อล้างบาป carbon footprint คือคนทำบาปคนที่ปล่อยภาวะเรือนกระจกทำให้โลกนี้มันมันแปรปรวนทั้งหมดเกิดภาวะโลกร้อนเกิดน้ำท่วมเกิดหิมะขั้วโลกเหนือละลายเกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิต่างๆเนี่ยมันมาจากกระบวนการทำลายที่เป็นกิจกรรมที่ดำเนินอยู่ประจำชีวิตประจำวันของคนทั้งหมดอ่ะจะเป็นภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคต่างๆเนี่ยพอเขาปล่อยไปปุ๊บเราคนทำบุญก็คือปลูกต้นไม้มันก็เก็บไว้ในต้นไม้ บ่งบอกว่าถ้าเรามียุทธศาสตร์ด้วยกันเรามีมอตโต้ที่เป็นของเกษตรศิลป์ว่าถ้าจะทำพื้นที่เกษตรศิลป์ให้เป็นชุมชนหรือว่าเมืองน่าอยู่เนี่ย มันก็ต้องมีความยั่งยืนในเรื่องอะไรบ้างเรื่องของการบริโภคที่รับผิดชอบเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการกระบวนการผลิตต่างๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องของการดูแลนิเวศของเกษตรศิลป์เนี่ยให้มีความยั่งยืนแล้วก็ดูแลให้เกิดชีวิตและแผ่นดินของเกษตรศิลป์เนี่ยเดินดำเนินต่อได้จากกระบวนการสัมมาชีพนะครับนอกนั้นก็จะมีพันธกิจมากมายที่เป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนให้เกษตรกรรมเดินต่อได้เรื่องของจุลินทรีย์เรื่องของการแปรรูปเรื่องของสร้างกลไกนวัตกรรมต่างๆเรื่องของข้อมูล Big Data ที่เป็นสารสนเทศที่จะช่วยพวกเราเอาข้อมูลในการลงไปตรวจสำรวจเอามาเข้าเพื่อการวิเคราะห์แล้วก็ทำเสนอสู่การขายนะครับก็จะเป็นฝั่ง supply ที่มีข้อมูล supply ในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพให้ฝั่ง demand เนี่ยเชื่อถือแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้นะครับอันนี้คือหลักการสุดท้ายน้องใหม่ ตัวนี้ก็คือเราตั้งเป็นสถาบันประเมินมูลค่าต้นไม้ และคาร์บอนเครดิตแห่งประเทศไทยแสดงว่าเมื่อตั้งขึ้นแล้วครับตัวนี้จะต้องดูแลทั้งหมดทั้งประเทศไทยเคลื่อนนี้ก็เช่นกันผมมองว่ากระแสสินก็เมื่อตั้งสมาพันธ์แน่นอนครับเดี๋ยวต้องตั้งสมาพันธ์ก็คือหนึ่งตั้งสมาพันธ์จัดพัฒนาสมาพันธ์เกษตรยั่งยืนอำเภอ จะมีสี่กลไก เมื่อตั้งสมาพันธ์กลไกแรกที่เกิดขึ้นมาก็คือกลไกของสมาพันธ์คือมีหน้าที่อะไรครับถ้าวันนี้สมมติว่าคนใดคนหนึ่งนั่งเป็นประธานคนนั้นก็จะมีบทบาทในการเชื่อมโยงประสานประสานอบจเป็นประสานนายอำเภอเป็นประสานผู้ว่าเป็นประสานหน่วยงานต่างๆเป็นสองคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่ลักษณะการรวมคนการเครือข่ายต่างๆได้คนนี้จะต้องส่งเสริมให้พี่น้องเรามีความรู้ได้ความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆจากพื้นที่มาหรือจากที่อื่นมาเนี่ยต้องมากระจายให้มีความรู้ว่าวันนี้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะวันนี้มันเกิดโลกร้อนแล้วจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้วันนี้ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์มันมีตลาดเกิดขึ้นแล้วนั่นในนี้จะต้องมีความรู้แล้วก็มานั่งคุยกันนี่คือหน้าที่ของประธานสมาพันธ์แล้วก็ขณะเดียวกันกลไกถัดมาคือกลไกผู้ตรวจ เมื่อประธานทำงานแล้วหรือกรรมการทำงานแล้วมันก็ต้องมีมือซ้ายมือขวาก็ต้องมีผู้ตรวจผู้ตรวจคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงผู้นำการเปลี่ยนแปลงเรื่องต้นไม้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเกษตรกรรมคนเหล่านี้จะลงพื้นที่เพื่อไปดูว่าพี่น้องเราเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็ไปให้ความรู้แล้วก็ไปตรวจไป นำมาสู่การเชื่อมโยงการค้าการขายได้หรือการไปตรวจวัดคาร์บอนเครดิตแล้วก็นำมาเชื่อมโยงสู่กลไกกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ กลไกที่สองกลไกที่สามก็คือกลไกคณะกรรมการกลั่นกรองโดยท่านโยธินตั้งเลยครับกรรมการกรองเก้าคนสิบเอ็ดคนสามารถกลั่นกรองเรื่องราวทั้งหมดที่พัฒนามาจากครัวเรือนเกษตรอินทรีย์หรือครัวเรือนคาร์บอนเครดิตเพื่อดันสู่การรับรองระดับจังหวัดแล้วก็ทำมาค้าขายได้อันนี้คือกลไกที่เป็นกระบวนการแล้วก็เป็นโครงสร้างอย่างเงี้ยสามารถทำงานเชื่อมโยงและระหว่างกลไกต่างๆเนี่ยจะมีตัว Data ที่เราเรียกว่า Big Data เชื่อมโยงเป็นระบบ โอ เอ็น ที่เชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดจากพื้นที่เข้ามาสู่ส่วนกลางที่มีประธานสมาพันธ์กับกรรมการนั่งอยู่จะได้เห็นหลักตาเลยว่าถ้าต้นไม้ทั้งหมดพันกว่าต้นเนี่ยมีค่าคาร์บอนตัวนี้มันอยู่ของใครบ้างแปลงนั้นกี่ต้นแปลงนี้กี่ต้นอยู่ในเขาเรียกว่าศูนย์กลางของข้อมูลหลังจากที่เรียนรู้องค์ความรู้เรื่องของการวัดต้นไม้เนี่ยก็จะมีสี่ขบวนการห้าขบวนการแค่นั้นก็คือหนึ่งเมื่อจบแปดชั่วโมง ลงวัด วัดเลยต้นบ้านต้นไม้เราที่บ้านมีกี่ต้นแล้วแต่ก็ลงวัดเลยมีต้นตาลสิบต้นก็จัดการกับมันเลยนะครับเดี๋ยวมีวิธีการทั้งหมดใช้เครื่องมืออะไรมีต้นไม้อะไรกี่ต้นอยู่ในรายการจำแนกของไม้ชนิดไหนที่จะต้องรู้หมดชนิดนี้ให้ค่าคาร์บอนเท่าไหร่ตะเคียนทองให้เท่าไหร่กฤษณาเท่าไหร่ต้นตาลทั้งหมดควรจะอยู่ในกลุ่มไหนเราจะรู้หมดครับวันนี้พี่น้องต้องรู้หมดนะครับไม่รู้ไม่ได้แล้วก็ถัดมาคือกระบวนการที่สองคือผู้ตรวจซึ่งวันนี้เรามีอยู่ท่านเดียวแสสินเนี่ยทำได้ถึงกระบวนการสามกระบวนการเลยซึ่งกระบวนการนี้เขาเรียกว่า fix win กระบวนการ fix win fix win คือทำให้มันเร็วทำให้มันถูกทำให้มันมีคุณภาพโดยมีเครื่องกลไกที่ช่วยเหลือเราเนี่ยพอมันเดินไปสู่กลไกที่การกลั่นกรองได้มันก็สู่การรับรองทั้งสิบหกอำเภอซึ่งจะเตรียมเอกสารเสนอขายจบซึ่งตังก็ต้องรอตังรอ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 บนี้สิบห้าล้านบาท จะเอามันได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการจะเดินได้ถึงไหนการยุทธศาสตร์ของสังคมคาร์บอนต่ำทำยังไงเอ่ยแล้วถ้าคาร์บอนเครดิต มันเป็นเรื่องซื้อขายกันได้ มันจะดีไหม อ่า มันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดโลกร้อนได้จริงไหมอันนี้ก็คือเข้าสู่มันคือเรามาดูเรียนรู้ตรงนี้ว่าไอ้คาร์บอนเครดิตมันคืออะไร ก็คือสิทธินั่น สิทธิของพวกเราสิทธิของผู้ปลูกต้นไม้เป็นต้นไม้สักหนึ่งต้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สินเป็นข้อไก่เป็นอะไรเป็นของเราคือสิทธิของเราเช่นกันครับต้นไม้ทุกต้นเมื่อมันโตขึ้นแล้วครับมีสิทธิทั้งต้นเลย จะขายก็ได้เป็นสิทธิของเราก็แต่วันนี้ มันไม่ใช่แค่ขายต้นไม้ ต้นไม้หนึ่งต้นกระบวนการของต้นไม้กว่าจะโตแต่ละต้นแต่ละวันมันผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง เมื่อกระบวนการการสังเคราะห์แสงคือมีการปรุงอาหารเกิดขึ้นดูดซับอาหารดูดแร่ธาตุต่างๆมีการปลดปล่อยออกซิเจนไม้มันก็เป็นอย่างนี้กระบวนการจะหมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งวันแสงแดดออกเมื่อไหร่ปุ๊บดูดเข้ามา ดูดซับเข้ามาเสร็จแล้วกระบวนการที่มีทั้งออกซิเจนและทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในมวลมวลอยู่แถวๆนี้แถวแถวแคนยอนเนี่ยต้นไม้ก็ดูดเข้าไปปรุงอาหารพอปรุงอาหารมันมันมันเหลืออะไรครับ ออกซิเจนมันปลดปล่อยออกไป ปลดปล่อยออกซิเจนไปที่เรามายืนใต้ต้นไม้นี่สบายร่มๆกลางวันโอ้โหสบายจังอยู่ใต้ต้นไม้เย็นๆจามจุรีต้นใหญ่มีออกซิเจนล้วนๆเลยแต่คาร์บอนไปไหนครับคาร์บอนมันเก็บไว้มันกักคาร์บอนเข้าไปอยู่ในปริมาตรของเนื้อไม้ เนื้อไม้ที่มีเส้นรอบวงขนาดนี้ดูตอนนี้มันจะเก็บคาร์บอนทั้งหมดแล้วปีแล้วปีเล่าจนตะเคียนทองหนึ่งต้นหรือตาลหนึ่งต้นเนี่ยโตแล้วโตอีกโตขึ้นไปแต่ละปีเนี่ยยิ่งนานปีนานวันเข้า ปริมาตรเนื้อไม้จะมีความหนาแน่นมีความเข้มข้นอยู่ตลอดเพราะต้นไม้เมื่อไหร่ที่แดดออกก็คือปรุงปรุงปรุงอาหารดูดซับดูดซับคาร์บอนเก็บไว้ปล่อยออกซิเจนลำเลียงอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นจนต้นโตแล้วโตโตวันเส้นรอบวงโตแล้วโตเล่าความสูงโตแล้วนั่นคือการเก็บคาร์บอนทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าสิทธินั้นเป็นของเรา ถ้าเราไม่โค่น เรายังมีสิทธิ ที่คาร์บอนเนี่ยเก็บไว้ แต่เราสิทธิในการเก็บเราดูดซับเข้ามาเก็บไว้ส่วน footprint นะครับก็บอกว่าไอ้นี่คือกิจกรรมดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย อะไรก็ได้ และปล่อยเรือนกระจกขึ้นไป แสดงว่าคนเหล่านี้สร้างฟุตปรินท์ เผาขยะก็สร้าง เผาตอซังก็สร้าง รถวิ่งไปฟันฟุ้งไปทั้งอุตสาหกรรม ถือว่าเป็นฟุตปรินท์ทั้งหมด เหล่านี้มีมากกว่าคนปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นเลยทำให้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปดูดซับไม่ทันเพราะต้นไม้มันน้อยกว่าที่เราปล่อยไปนะครับอันนี้คือหลักการถัดมานะครับ มันเลยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนที่ขึ้นมา หนึ่งจุดห้า องศา จากขบวนการที่ขาดความสมดุลกันระหว่างพวกที่ปล่อยกับพวกที่ดูดซับ ฝั่งดูดซับไม่ไม่ไหวแล้วเพราะต้นไม้มันมีน้อย มันมีน้อยมากก็เลยทำให้ไอ้เนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงโลกร้อนขึ้นร้อนขึ้นปล่อยแล้วนะครับเหมือนเราเนี้ยข้างบนเนี่ยเป็นโดมแล้ว มันเป็นเรือนกระจกแล้วไปไหนไม่ได้ในขณะที่ต้นไม้น้อยถ้าต้นไม้เยอะมันสามารถดูดซับมาแล้วก็โดมนี้ก็ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปแล้วก็ความร้อนอบอ้าวมันก็ค่อยๆหายไปแต่วันเนี้ยปล่อยไปก็อบอ้าวปล่อยไปอบอ้าวเพราะต้นไม้มีอยู่น้อยนะครับพอขายได้เมื่อไหร่ปุ๊บคนก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเพราะมันมีรายได้จากการขายก็ทำให้ต้นไม้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากการปล่อยหนึ่งแสนทางนี้มีมากกว่าสองแสนก็ค่อยๆส่วนสร้างความสมดุลนะครับ อันนี้คือกระบวนการ ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราก็บอกว่ามีความเสี่ยงอยู่ในอันดับเก้าของโลกจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศก็นั่นหมายความว่าถ้ายิ่งปล่อยให้ทวีคูณขึ้นมา หนึ่งจุดห้า องศาขึ้นไปสององศาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยเราอยู่ในโซนของภูมิภาคที่มีความเปราะบางโลกร้อนเนี่ยพอร้อนจัดปุ๊บมันทิศทางลมมันเปลี่ยนอาจจะลงมาใต้ก็ได้ขึ้นขึ้นบนก็ได้จะมีผลกระทบเขาเรียกว่าอาจจะเกิดในเรื่องของพายุที่ หรือฝนตกหนักอย่างหนักเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยสองก็คืออาจจะร้อนถึงสามสิบห้าองศา ถัดมาก็จะเป็นเรื่องอากาศที่ร้อนขีดสุดก็คือร้อนแล้วก็ยาวนานและถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของฝนตกน้อยแล้วก็ทิ้งช่วงและฤดูหนาวที่มันเคยหนาวได้ไปกางเต็นท์ชมหมอกต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลง จากสองเดือนเหลือสักหนึ่งสัปดาห์มันจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่กระทบนะครับเลยทำให้ กระทรวงทรัพย์และสิ่งแวดล้อมตั้งเป็นกรมโลกร้อน อันนี้คือยุทธศาสตร์กรมโลกร้อนทำอะไรครับกรมโลกร้อน วันนี้พอมีกรมโลกร้อนแสดงว่า ต่อไปก็ต้องมีสำนักงานไหมครับต่อไปจะมีสำนักงาน โลกร้อนจังหวัดสงขลา สำนักงานโลกร้อนอำเภอกระแสสินธุ์เจ้าหน้าที่โลกร้อนตำบลกระแสสินธุ์ ทำเรื่องอะไรครับทำเรื่องสังคมคาร์บอนต่ำเชื่อมโยงกับภาคเกษตรจากกระทรวงเกษตรเชื่อมโยงกับกระทรวงสิ่งแวดล้อมเชื่อมโยงกับหลายๆกระทรวงในการทำงานในพื้นที่นะครับอันนี้ก็คือเป็นการร่างของยุทธศาสตร์และก็งบประมาณอยู่สำหรับปีถัดไปผมคิดว่าน่าจะมีภาพอะไรที่เชื่อมโยงกับพี่น้องเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ถึงบอกว่าต้นไม้หนึ่งต้นนะครับที่เราปลูกไว้เนี่ยสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณเฉลี่ยหนึ่งถึง หนึ่งจุดเจ็ด ตันคาร์บอน ไม่น้อยเลยวันนี้ตาลโตนดเก็บตันคาร์บอนได้ เอ่อประมาณเป็น โอ้โหมหาศาลเลยถ้าไปดูในตัวเลขเลยนะครับเรามีอยู่ประมาณราวๆสักเป็นล้านกิโลตัน จากตาลโตนดอย่างเดียว สองพัน กว่าต้นในตัวเลขตัวนี้แต่จริงๆตาลโตนดของคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยมีเกือบสามล้านต้นเกือบสามล้านต้นแต่สทิงพระสิงหานครกับระโนดเนี่ยพาเข้ามาสู่ระบบการค้าการขายได้แค่ สองพัน กว่าต้นมีมูลค่าถึงห้าล้านกว่ากิโลตัน รวมเป็นเงินเฉพาะตาลโตนดรู้สึกว่าประมาณราว หนึ่งล้านเกือบสองล้านบาท สองล้านบาทที่เป็นเงินที่จะพี่น้องจะได้ครับอันนี้คือตลาดคาร์บอนเครดิตคาร์บอน ตลาดคาร์บอนเครดิตครับก็จริงๆแล้วในเมืองไทยเราเป็นตลาดเล็กๆเพราะเนื่องจากว่าเอาองค์การที่ทำเรื่องของคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็นองค์การของอบกแล้วก็จะมีลักษณะของ การทำในรูปแบบขององค์กรใหญ่ๆ แล้วก็เรียกประมูลเปิดประมูลทั้งหมด สองจุดล้านตันให้ประมูลบริษัททั่วโลกเนี่ยมามาประมูลว่าใครจะมาขายคาร์บอนจากฉัน ก็เลยทั้งหมดมีทั้งหมดสิบหกบริษัท ที่เข้าประมูลนะครับ เข้าประมูลได้สิบหกบริษัทโดยหนึ่งในสิบหกบริษัทนั้นก็คือเป็นบริษัทดูไบโฮลดิ้ง ดูไบโฮลดิ้งเนี่ยจะเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นของกษัตริย์ซาอุดีอาระเบีย ที่เป็นเจ้าของโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยก็ ประมูลมาได้
โอเค